พี่น้องครับความภาคภูมิใจเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ควรภาคภูมิใจผิดที่และเอานะครับความดีของมนุษย์ขึ้นอวดโดยเฉพาะเอาความดีของเราขึ้นอวด
CGNTV.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life กับผมสุวิทย์เราเจริญพรวันนี้เราจะมีโอกาสเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรม1โครินธ์บทที่1ข้อ26ถึงข้อที่31ในหัวข้ออย่าเป็นวัวลืมตีน
1โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 26 ถึง 31
พี่น้องทั้งหลาย จงพิจารณาดูสภาพพวกท่าน เมื่อได้รับการทรงเรียก มีน้อยคนที่โลกถือว่ามีปัญญา มีน้อยคนที่มีอำนาจ มีน้อยคนที่มีตระกูลสูง แต่พระเจ้าได้ทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าโง่ เพื่อทำให้พวกมีปัญญาอับอาย และได้ทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าอ่อนแอ เพื่อทำให้พวกที่แข็งแรงอับอาย พระเจ้าได้ทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าต่ำต้อยและดูหมิ่น และเห็นว่าไม่สำคัญ เพื่อทำลายสิ่งซึ่งโลกเห็นว่าสำคัญ เพื่อไม่ให้มนุษย์สักคนหนึ่งโอ้อวดเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าได้ โดยพระองค์ ท่านทั้งหลายจึงอยู่ในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นพระปัญญาจากพระเจ้าสำหรับเรา ทรงเป็นผู้ทำให้เราชอบธรรม ทรงเป็นผู้ชำระเราให้บริสุทธิ์ และทรงเป็นผู้ไถ่บาป เพื่อให้เป็นไปตามคำเขียนไว้ว่า ให้ผู้โอ้อวด อวดองค์พระผู้เป็นเจ้า
พี่น้องครับในพจนานุกรมนะครับให้ความหมายของคำว่าวัวลืมตีนไว้ว่าคนที่ได้ดีแล้วลืมฐานะเดิมของตน ที่มาของสำนวนนี้นะครับเรารู้ว่าวัวเนี่ยมันจะจำรอยเท้าหรือรอยตีนของมันเนี่ยไม่ได้เมื่อมันเดินจากไปแล้วนะครับจึงถูกมาเปรียบเทียบเปรียบเปยนะครับกับคนที่ได้รับบางสิ่งที่ดีนะครับหรือว่าได้ดีแล้วเนี่ยลืมในอดีตของตัวเองหรือสิ่งที่เคยเป็นมา พี่น้องครับ ในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยในตอนนี้นะครับย้ำเตือนกับเรานะครับว่าในชีวิตของเราที่มีทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าดังนั้นชีวิตของเรานะครับอวดสิ่งอื่นใดไม่ได้เลยนอกจากอวดองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ ลักษณะของการที่เราเองลืมสภาวะที่เราเป็นเนี่ย นะครับหลายครั้งเนี่ยอาจจะมาจากเราพึ่งพากำลังของเราเราพึ่งพาตัวของเราเองมากกว่าเราพึ่งพาองค์พระผู้เป็นเจ้าพึ่งพาสิ่งนู้นสิ่งนี้และเราลืมคุณค่าที่สำคัญลืมสิ่งที่พระเจ้าได้สร้างและเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราในพระวจนะของพระเจ้านะครับอาจารย์เปาโลได้เขียนแล้วก็หนุนใจแล้วก็เตือนสตินะครับสำหรับชาวเมืองโครินธ์ก่อนที่เขาได้รู้จักกับพระเจ้าสภาพที่เขาเป็นนั้นเขาเป็นอย่างไรแต่การที่เขาได้รู้จักพระเจ้าเขาได้รับพระพรอย่างมากมาย ผมจำได้นะครับเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสได้ไปสอบสัมภาษณ์เพื่อจะเป็นศาสนาจารย์นะครับแล้วก็อาจารย์ที่สอบสัมภาษณ์ผมเนี่ยก็คือว่าผมอยู่ในกลุ่มของ CMA นะครับซึ่งมีกระบวนการเนี่ยในการที่จะสอบแล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็เป็นศาสนาจารย์เนี่ยใช้กระบวนการทั้งหมด6ปีนะครับซึ่งกระบวนการสุดท้ายเนี่ยจะมีการสัมภาษณ์แล้วก็อาจารย์ที่สัมภาษณ์ก็จะเป็นรุ่นพี่ศาสนาจารย์นะครับซึ่ง รุ่นพี่ก็ได้พูดเหมือนเป็นเรื่องตลกนะครับแต่ว่าเป็นข้อคิดที่ย้ำเตือนนะครับ ก็บอกว่านะครับอย่าลืมนะครับก็คือว่ามีบางคนเนี่ยเขาเล่าเรื่องว่า มีศาสนาจารย์นะครับบางท่านนะครับถ้าไม่เรียกว่าศาสนาจารย์เนี่ยพอเป็นศาสนาจารย์แล้วเนี่ยเขาไม่หันกลับเลยนะครับถ้าเรียกชื่ออาจารย์เฉยๆเนี่ยเขาไม่หันกลับเลยนะครับก็เป็นเหมือนกับมุกตลกเป็นเรื่องที่เล่ากันนะครับว่าลืมแล้วพอเป็นศาสนาจารย์ก็ลืมไปแล้วแหละว่าเป็นยังไงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่เรื่องนี้นะครับที่อาจารย์ได้เล่าหรือพูดเนี่ย สำหรับตัวผมเนี่ยผมได้ประสบจริงๆนะครับว่ามีหลายคนนะครับถ้าไม่ได้บอกหรือให้เกียรติในการเป็นศาสนาจารย์เนี่ยเขาจะรู้สึกโกรธมากซึ่งอันนี้ย้ำเตือนมาในชีวิตของตัวผมเองด้วยนะครับว่าในสภาพที่เมื่อเราเองได้รับเกียรติได้รับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแล้ว เราเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นนะครับจนลืมไปว่าคุณค่าจริงๆเนี่ยคือการที่เป็นผู้รับใช้ผู้ทาสของพระเยซูคริสต์เป็นหัวใจที่สำคัญมากกว่าสิ่งนี้ก็ย้ำเตือนนะครับเรื่องที่เหมือนเป็นเรื่องตลกแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ผมเห็นด้วยนะครับเห็นกับตาตัวเองด้วยซึ่งก็สอนตัวเองว่าก็เราเองจะต้องรู้บทบาทที่แท้จริงที่เราควรจะเป็นนะครับเพราะว่าโลกนี้นะครับยกย่องคนที่มีฐานะทางสังคมมีชาติกำเนิดมีความสำเร็จด้านใดด้านหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องการเงินอำนาจหรือรูปร่างหน้าตาหรือการเป็นที่ยอมรับ แต่สิ่งทั้งหมดเหล่านี้นะครับไม่ได้ช่วยไม่ได้รับประกันให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์หรือรับคุณค่าในแผ่นดินสวรรค์เลย พี่น้องครับความภาคภูมิใจเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ควรภาคภูมิใจผิดที่และเอานะครับความดีของมนุษย์ขึ้นอวดโดยเฉพาะเอาความดีของเราขึ้นอวด พี่น้องครับตัวผมเองหลายครั้งนะครับก็มีลักษณะที่อาจจะหลงลืมนะครับมีความภูมิใจกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ตนเองได้รับ และลืมคุณค่าที่แท้จริงว่าสิ่งเหล่านั้นแท้ที่จริงไม่ได้มีค่าไม่ได้มีความหมายใดๆเลย พี่น้องครับถ้าสภาพของเราเนี่ยเรากำลังอวดสิ่งดีของเราที่มีนะครับโดยเฉพาะมาอวดกับแก่กันและกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยภาพเหล่านั้นนะครับ มันอาจจะฟังตัวอย่างนี้มันอาจจะรู้สึก อาจจะหยาบนิดนึงนะครับแต่ว่า เหมือนกับเราเอาอุจจาระนะครับของเรามาเปรียบเทียบกับอุจจาระของคนอื่นแล้วบอกว่ากลิ่นของใครหอมกว่ากัน นะครับภาพนี้สะท้อนถึงชีวิตของเราถ้าเราอวดชีวิตของตัวเราเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ ไร้สาระแล้วก็ไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายใดๆเลยเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วนะครับชีวิตของเราที่มีคุณค่ามีความหมายในพระวจนะของพระเจ้านะครับได้บอกว่าถ้าให้เราโอ้อวดเนี่ยให้เราอวดองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่าถ้าปราศจากพระองค์แล้วชีวิตของเราเองเนี่ยไม่มีคุณค่าและไม่มีความหมายใดๆเลยนะครับ ไม่ให้มนุษย์ อวดต่อพระเจ้าได้ที่พระเจ้าได้บอกในพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระคัมภีร์นะครับความรอดที่มนุษย์ได้รับนั้นเป็นเรื่องของพระคุณของพระเจ้าล้วนๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำหรือสิ่งใดของมนุษย์เลย พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าได้ย้ำเตือนเรานะครับว่าคุณค่าที่แท้จริงและสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเราเนี่ยไม่ใช่การกระทำหรือสิ่งที่ตัวเราเองทำหรือตั้งใจเนี่ยที่จะสามารถอวดได้แต่เพราะพระคุณของพระเจ้าเราจึงมีวันนี้เราจึงอยู่ที่นี่ได้ พี่น้องครับอาจารย์เปาโลกำลังสื่อสารกับชาวโครินธ์นะครับที่กำลังยกย่องให้เกียรติมนุษย์แทนที่จะให้เกียรติกับพระเจ้าแล้วก็ยกย่องแล้วก็ลืมในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้กับเราสิ่งนี้ก็ย้ำเตือนกลับมาในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่า ในชีวิตของเราเนี่ยที่เรามีที่เราเป็นนะครับหรือว่าสิ่งที่ได้รับเนี่ยเพราะพระคุณของพระเจ้าที่มีมาอย่างในชีวิตของเรา พี่น้องครับ สรุปนะครับอย่าพลาดที่เราจะเป็นนะครับเป็นเหมือนกับวัวลืมตีนเพราะทุกอย่างที่เรามีในวันนี้เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าและเมื่อเรารู้ว่าเป็นพระคุณของพระเจ้าเราต้องให้เกียรติกับพระเจ้าไม่ได้พยายามแสวงหาเกียรติและการยอมรับให้กับตัวเองอย่าขโมยเกียรติของพระเจ้าให้พึ่งพระเจ้าไม่ใช่พึ่งพากำลังของมนุษย์พี่น้องครับผมเคยมีประสบการณ์ที่ครั้งหนึ่งเมื่อผมรู้จักกับพระเจ้าตอนกลับใจใหม่ๆเนี่ย ผมเองเนี่ยได้เหมือนกับเป็นผู้นำนับในกลุ่มนะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มที่นำนะครับตอนนั้นเป็นอนุชนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้นำในกลุ่มอนุชนผมก็นำแล้วรู้สึก ปลื้มใจมากนะครับรู้สึกว่านำได้ดีนะครับแต่ผมยังจำได้นะครับเมื่อผมขึ้นไปที่ห้องพักเนี่ย มีเสียงที่อยู่ตรัสในใจของผมเสียงหนึ่งที่ผมจำและไม่ลืมเลย เสียงนั้นบอกว่าเจ้าแย่งเกียรติเราพอหรือยัง หลายครั้งในชีวิตของเรานะครับพี่น้องถ้าเราหลงลืมละเลย และลืมพระคุณของพระเจ้าและทำสิ่งนั้นเพื่อเกียรติของเราเพื่อตัวเรา พี่น้องครับ เรากำลังแย่งเกียรติพระเจ้าและเกียรตินั้นควรเป็นของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวไม่ใช่ควรเป็นของมนุษย์คนหนึ่งคนใดพี่น้องครับให้เราเองให้เกียรติกับพระเจ้าและถ้าเราจะอวดก็คืออวดองค์พระผู้เป็นเจ้าเรามีค่าเพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงรักเราผู้ทรงทำให้เราเองได้มีโอกาสได้รู้จักกับพระองค์นะครับให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าข้าขอฤทธิ์เดชอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทำงานภายในหัวใจของเราขอทรงสอนให้เราเองเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์เข้าใจถึงคุณค่าที่แท้จริงไม่ใช่เพราะความสามารถกำลังของเราแต่เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าและสิ่งที่เราอวดได้นั้นคืออวดพระองค์ไม่ใช่อวดเราและไม่ได้ทำเพื่อถวายเกียรติเพื่อเกียรติของใครคนใดคนหนึ่งนอกจากเกียรติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอให้เราเองดำเนินทั้งชีวิตของเรานั้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์เพื่อพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวขอพระเจ้าได้รับพระเกียรติผ่านทางชีวิตของเราขอบคุณสำหรับบทเรียนการสอนมากมายที่สอนให้เรารู้ว่าปราศจากพระองค์แล้วชีวิตเราไม่มีค่าใดๆเลยขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน อยากเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGN thai และสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับมาทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ